สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยุพเรศ ชินาคำ และนายปิยะ ศรีดาดาน เสนอ คุณครูมณีกานต์ โคตรโสภา โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน พริก เป็นของที่ต้องมีติดบ้านไว้ทุกบ้านเลยก็ว่าได้ เพราะคนไทยส่วนใหญ่นิยมรับประทานเผ็ดกัน อาหารรสจัดหลายๆประเภท จะมีส่วนประกอบของพริกอยู่ทั้งสิ้น มีทั้งพริกสด พริกแห้ง หรือพริกป่น ก็จะให้รสชาติเผ็ดร้อนแรงคล้ายๆกัน นอกจากจะเผ็ดแล้ว พริกก็ยังมีประโยชน์ เนื่องจากมีสารแคปไซซินที่กระตุ้นการหลั่งสารแสบร้อน ลักษณะทั่วไปและถิ่นกำเนิดของพริก พริกเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ที่จัดอยู่ในตระกูลโซลานาซีอี ซึ่งเป็นพืชที่อยู่ในตระกูลเดียวกับพวกมะเขือเทศและมะเขือต่างๆ พริกเป็นพืชที่มีอายุหลายปี แต่นิยมปลูกเป็นพืชปีเดียว เพราะว่าถ้าปลูกไว้หลายปีโดยหวังผลผลิตแล้ว เมื่อมีอายุมากขึ้นผลผลิตก็ต่ำลง มีอายุตั้งแต่การย้ายปลูกจนถึงให้ผลผลิตเก็บเกี่ยว ได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า วัน แต่ทั้งนี้อาจขึ้นอยู่กับชนิดของพริกที่ปลูกไว้ ลักษณะของพริก โดยทั่วไปมีลำต้นตั้งตรง ส่วนความสูงของต้นหรือพุ่มก็ขึ้นอยู่กับชนิดของพริกนั้นๆ มีใบแบนและเรียบเป็นมัน ส่วนดอกเป็นดอกเดี่ยว มีขนาดเล็ก ก้านดอกตรงหรือโค้ง กลีบดอกมีสีขาวหรือม่วง เป็นแบบสมบูรณ์เพศ มีเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย รวมอยู่ภายในดอกเดียวกัน จึงสามารถผสมในดอกเดียวกันได้ สำหรับผลพริกมีหลายขนาด บางพันธุ์มีผลขนาดใหญ่ บางพันธุ์ขนาดกลาง หรือขนาดเล็ก ดังนั้นขนาดของผลขึ้นอยู่กับพันธุ์ของพริกนั้นๆ ผลที่ยังไม่เติบโต มักจะมีสีเขียวเข้ม หลังจากนั้นเปลี่ยนสีเป็นสีแดง สีเหลืองเมื่อผลสุกในผลพริกนั้นๆ แต่ละผลมีเมล็ดจำนวนมากเรียงตัวกันแน่น ส่วนของรกที่มีสีขาว วิธีการดูแลต้นพริก แค่รดน้ำให้ชุ่มวันละสองครั้ง ทั้งเช้าและเย็น สังเกตการระบายน้ำในดินให้ดี อย่าให้มีน้ำขัง วางกระถางให้โดนแดด พรวนดินบ้างเพื่อกำจัดวัชพืชออกไป หมั่นใส่ปุ๋ยเดือนละครั้ง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ